พังมาหลายเครื่องมากเลย
ก็อย่าพูดมากนะ
อยู่ กับอะไรนะ น้องตังอยู่เชชิด Channel เหรอ นะตังนะอยู่กับน้องตังนะ เชชิด Channel นะฮะ กับตังนะฮะ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องดังตังสุดใจชิดด้วยนะคะ
ว้ายตูนตังเต้านะฮะ แกงกินเล็กพี่น้อง กินข้าวกับลูกกับหลานนี่แหละนะฮะ
มือไม่ล้าง
นี่นะคะ
โควิดกับเข้าคู่ไม่ไปโรงเรียน
อร่อยเลย ให้โทรศัพท์ไม่พังหนูถ่ายทีไรโทรศัพท์หนูพังมาหลายเครื่องมากเลย
อยู่กับอะไรนะ
ก็อย่าพูดมากนะ
น้องตังอยู่เชชิด Channel เหรอ นะตังนะอยู่กับน้องตังนะ เชชิด Channel นะฮะ เดี๋ยวกับน้องอะไรนะเนี่ยคะน้องอะไรคะเนี่ย น้องตูนนะฮะตูนกับตังแหละกับน้ำเต้านะฮะลุงมันไม่ต้องเอาหรอกฮะ
แล้วแหละแม่ครับผม
ถ่ายเอาหลานอย่างเดียวนะฮะ ตูนกับตังนะฮะ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องดังตังสุดใจชิดด้วยนะคะ
ว้ายตูนตังเต้านะฮะ เรากินอะไรฮะนี่คุณลุง
ผัดหมี่
ตอบแล้ววะ
ผัดหมี่ครับ
มันมีนะฮะไม่เอาแต่มือมันนะฮะ เราจะหาปลามาเผาเนาะให้แม่ไอไปเอาปลามาเผาอยู่นะฮะเอาน้องตังพูดไป
แม่เราไปเอาหนึ่ง
ร้านจะหน้าบานๆหน่อยนะคล้ายๆกันนี่แหละนะฮะ
ก็คือถ้า
<laughs> มาอยู่อีสานพูดอีสานได้ยังเนี่ย พูดได้ยังพูดได้คำพูดได้ยัง
ได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนะฮะ
ไม่ใส่รองเท้าลูก
เดี๋ยวตอนปลาเผาเราค่อยมาถ่ายอีกรอบนะฮะ
อย่างนี้ ตรงนั้นเลย
ปั้นทุนนะปั้นทุน <laughs> ไม่ไป
ขึ้นไป
เราจะปั้นทุนนะฮะ
ขึ้นไปเดี๋ยวตก กินกาหมูกับผัดหมี่
ลำหมูลำหมู
แต่หมูก็ชาร์จดิ
ถ้าแบบความ ปั้นทุนนะครับ
ใช่แล้ว
มันติดมือนะ เบอร์
อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องตังสุขใจชิดด้วยนะคะ ตอนที่ถ่ายยังมีหน้ามาอยู่ก็ถ้าเห็นก็ ถ่ายรูปได้
ว่าไปว่าไป ว่าไปว่าไป มันกวนอยู่ทางฝั่งนี้นะฮะ โอเค
มีคนกดติดตามลุงกี่คนอ่ะ
ไม่เยอะ
กี่คนล่ะ
ไม่เยอะ
แต่มีคนติดตามอยู่ใช่ไหม
มี อยู่กับยูทูบเบอร์หน่อยแล้วพี่น้อง น้องตังอยู่ใช้คิดกำลังตูน น้องมันเป็นสองเล็กหน่อยเด้อ ที่ตัวคมวีเทศเลยนะ
แม่น
โอ้บังหอยมาแต่ไม่ไอ
มาหอยอัน ซื้อน้ำนั่งอันนั้นนั่งไก่
หอยจูบ
30 บาททั่วบ่
ปาดบ่ แล้วมันหน่วยไงเดี๋ยวพี่น้อง
เอามันไปสิได้ตุ๊กตาบาด
ที่นี่แหละ
แล้วไม่เห็นด้วย
หอยจูบ
พี่โตนะ
นี่ข้างหลังนั่นดิ
บ่แม่นอัน คือว่าอัน
จะเผาปลาด้วยพี่น้อง
นี่เลยนี่เลยนี่เลยกำลัง
ปลาเผายังไงนะฮะ จะให้คุณคมพิเป็นคนเผานะฮะ
โอ้ยเกือบไปกิน
ฝั่งทางนี้ก็รอให้มันเป็นไฟก่อน เห็นไหมพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนังนะฮะ ฝีมือคุณแม่ไอ่นะฮะ ของแท้ได้พี่น้องเนี่ย แถวอีสานนี่แกงขี้เหล็กใส่หนังนี่สุดยอดของเมนูเลยนะฮะเนี่ย เมนู นอนหลับสบายเลยนะครับเนี่ย นะฮะ นัวนัวนัว อย่าออกไปกูถ่ายคลิปอยู่ กูถ่ายคลิปอยู่ โอ้แสบแสบเลย นี่เฮ้ย แสบไปเลยน้อง แกงขี้เหล็กพี่น้อง เพื่อแกงให้ไม่ไอวะ
คุณเดชมิตา
กูตายวะ
เหนื่อยอยู่
วิธีเผาปลาไม่ให้ไหม้โดยเชฟ สุมินตาก็ต้องใส่เกลือก่อนใช่ไหม
ปลา
นะฮะ
ต้องอาบเกลือให้เขาหน่อย
เนี่ยหาบเกลือนะพี่น้องยุคโควิดไม่ต้องแปลกใจเด้อ
อาบเกลือ
มีแมสปิด แต่คุณน้ำเต้าชิมไม่ปิดนะ <laughs> อาบเกลือ อาบเกลือใช้ได้หลาย
เกลือได้หลาย
นะฮะ ของสาวหลาคอยเด้อพี่น้องอีเด้อ แม่คุณตะตังชาแนล น้องตังชาแนลนะฮะ
เอา channel ใช่ไหม
เก่งๆเนี่ยนะ หางไป ตัวเดียวก็พอละมั้ง
เดี๋ยวดูกัน
เอาไว้ไปต้มยำก่อนนะ เห็นไหมตัวไฟก็ต้องเอาขี้เถ้าโพเนาะคุณตาเนาะเห็นไหมพี่น้อง
เข้ากลบ
เอาขี้เถ้ากลบ อ่ะเดี๋ยวมันก็สุกนะฮะ
เราก็จะได้
พาเพื่อนๆไปดูแปลงผักของ
กูถนัดข้ามันข้าพัด
เชฟสุมินตานะฮะ เดี๋ยวเดินไปเนี่ย ในพื้นที่บ้านนี่ก็ไม่เว้นแม้แต่ข้างบ้าน ปลูกคะน้านะฮะ นี่ เห็นไหมเพื่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักกาดเขียวปรีนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ รอบบ้านเลยเด้อพี่น้อง ผักกาดเขียวปรีและต้นทานตะวัน แหมเพื่อน ผักกาดทั้งนั้นนะพี่น้องนี่ เขียวปลี ฝั่งนั้นก็มีนะฮะ ข้างหน้าหนาว นะ ปลาเผากับน้
เอาตังเพื่อจังสัน
องตังนะฮะเอาต้องลอกหนังมันออกก่อน
งั้นเห็นบ่เป็นเดี๋ยว
ลอก
มึงก็เฮ็ดบ่
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวให้ลุงเขาทำ
หนังลอกหนังลอกหนังลอกหนัง ลอกหนังนี่ลอกหนังออก ลอกหนังออกแล้วก็หยิบเอา ชิ้นปลามากินไง นั่นแหละ
เนี่ยรักมาก
ไม่ไอ้ยำมา <laughs> รักน้องกระตังมาให้กินหางปลานะฮะ
รักมา ก ไอ้ตัวนี้ว่ายน้ำเก่งไง
โอ้ยบัถ่าอะไรเด้อ
เบิงนะคะเบิงเบิงเบิง
เบิ่ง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 นะอ้วนมาโชว์นะ
จิ้มน้ำจิ้ม
เอาอันนี้ให้อันนี้หน่อยถูกเลยใส่พริกบ่
อ้วนมาโชว์นะฮะ น้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ด
อันนี้ซีฟู้ดทำเองอันนี้แบบเผ็ดเนาะอันนี้แบบเผ็ดมาก
เอาว่าไปเจ้าบ้านเนี่ยว่าไปเอาว่าไปกิน <laughs> โอ้มันห่อนอยู่กับเป่าก่อนเนาะ
เฮียเบะเลย
กับเป่าก่อนเนาะ
อ้วน เฮียเบะเลยหนึ่งให้
แล้วปิดคลิปแล้วนะ
อันนี้แบบเผ็ดมากนะคะ
อันนี้ไม่อันนี้หวานนะ น้ำจิ้มสองอย่างนะฮะ แบบหวาน
อันนี้หวานอันนี้เผ
อันนี้ซีฟู้ด
็ดอันนี้เผ็ดนิดหน่อย
นี่ปลาเผาน้องตังนะฮะน้องตูนก็กินไม่ได้หรอกดูแล้ว
อืม นิดหน่อยเลยเผ็ด
อันนี้ยำนะฮะ ของคุณสุมิตรานะฮะ ไรแชร์ติดตามครับพอกันจวดจัดฟาดบึ้มนะพี่น้องกินเก่า
เอาป่ะลุงปลาให้
กับลูกกับหลานนี่แหละนะฮะ
มือไม่ล้าง
นี่นะคะ
โควิดกับเข้าคู่มาไปโรงเรียน
มือไม่ล้าง
อร่อยเลย
โอเคบ๊ายบาย
ไปล้างมือลูก
เดี๋ยวเพิ่ง
บ๊ายบาย
ถ่ายให้จบก่อน
โอ้ยทำไมต้องถ่ายนะ อ่ะให้เวลาอีก 1 นาที
ต่อไปน้ำจิ้ม อีกอันหนึ่ง
อ่ะ1 นาที ปิดคลิปกับประเดี๋ยวปิดได้พี่น้อง
นี
เอา
่ อร่อย
ปิดได้ยังปิดได้ยังปิดได้ยัง ปิดคลิปน่ะปิดได้ยัง
ยังเราต้องมาลองกินอันนี้ด้วยค่ะ
เอารอกินอะไรอีกเอา
ยำสุ
อันนี้ยำนะ
มิตา มาค่ะลองมาชิม
ยำสุมิตา
อย่างนี้
เอ้าไม่ใช่ยำใหม่
นี่ค่ะ เส้น
วุ้นเส้นบ่
มาค่ะ
ฮะโซ่ยเจ้า
นั่งลงตัง
มันก็ถ่ายคลิปอยู่มันเป็นงานแบบ
อืม อร่อยค่ะ
จำนี่นะ
เดี๋ยวค่ะ
อะไรอีกอันนี้คืออะไรเอามา บ่ได้ปิดคลิปง่ายหรอพี่น้องเอ้ย
นี่คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเขาเรียกว่า ผัดเส้นผัดเส้น
ไม่ใช่มีมันมีหมี่โคราชอันนี้ก็หมี่จุมจัง
อันนี้มีจุมจังมีจุมจัง
นี่ หมี่สุมิตา
มีสุมิตาโอ
มีถามพ้ร้อมเด้
ดู
นี่อันนี้อะไรคะ
โอ้
อร่อย
มันน่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เอามันนอกเพิ่นก็กินนะ
แล้วก็ ส้มปลาเอ้ย
อันนี้คือส้มผักผักส้มผักส้ม
ส้มผัก
ไม่ใช่ส้มผักผักดอง
ผักดอง
ผักดอง สุเอ้ยไม่ใช่ผักดองยายไอ ผักดองยายไอนี่
<laughs> อ้าวคนอะไรเป็นตากล้องนะพี่น้องบานเนี่ย
อร่อยมาก
หน้ามันบานกว่าไปได้โพเลยบานเนี่ย
อร่อยมากเดี๋ยวนะคะ
นางหน้าบานมากนะฮะเอาอีกอะไรอีก
เหนื่อยมาก 2 ทุ่ม
มีอะไรอีกคะ
2 ทุ่มก็ไปจบ
เดี๋ยวเรามากินปลาอีกด้วยค่ะ
ปลา
ปลาคือของที่อร่อยที่สุด มาค่ะคราวนี้นะคะเราจะมาลองจิ้มเลย
แม่คลิปเนี่ยมาถึง10
แล้วละบะตัง
นาทีกับ10นะ
ตัง
ครับ
ตังเสร็จยังตัง
อีบว้าบโดนแย่งซีนนะ
นี่นะคะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ถ้าแม่เสียไม่ได้
ต่อไปซอสอีกซอสหนึ่งนะคะ
ซอสอีกซองหนึ่งไม่ใช่ซอสน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
กดเบอร์ได้
นี่ค่ะ
นะ โอ้ย
นี่ค่ะอันนี้เป็นของเผ็ดมาก
เอา
แม่เขา
ไป
นี่
โอ้
ขัดจังหวะเขา
มันเครื่องลุงเต้าได้นั่นน่ะ
ย
เขากำลังถ่ายหนัง
ค่อยบ่ได้ปิดคลิปง่ายหรอพี่น้องเอา
แต่เครื่องยับเถอะถ้าเดี๋ยวออกมาอีก
กินเนาะ
ก็อย่าลืมไปกดช่อง อย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องตังสุยายชีด้วยนะคะ
เอาพอไป น้องตั้งชี้กับน้องตูนนะฮะฝากด้วยจุดจ้าน
ต้องน้องตังนะคะเว้น2บรรทัดนะคะ
บุย ชิมลงไปใช่ไหม
ก็น้องตังแล้วก็สุชาชิก็คือ
เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้น้องตังไปชิดเอา
โอ้เขาจะสุดเลยนะจะแว่นดูใส่
โอเค ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
ขึ้นตรงนี้เลยนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
อย่าพึ่ง
ลุงก็ไม่ได้กินปลาลุงก็เป็นมือกล้องอยู่
กล่องเขากินได้ ทั้งทายทั้งกินได้
โอ้ทุกคนเผ็ด
เขาอยากกินพริกโชว์ป่ะ
โอ้ยไผ่ละเนาะสิกินนี่
ข้าวเหนียวอยู่กับเพื่อน เกี่ยวเขาอยู่บ่
โอเคครับไลค์แชร์ติดตามครับ
มันเครื่องลุงเต้าได้นั่น
เราตัวชิมแชร์ยูทูบครับอยู่กับ
เอาจานเป่ามันออกมา
น้องตังสุชัยชิดชานั่นนะฮะ
ทุกคนตักน้ำแข็งนะ
น้องตูนนะครับ
นี่เย็นบันนี้มันพากันกินน้ำแข็งว่ะ
นี่นะ
โอเคยายไอ่นะครับ จวดบ๊ายบายยาวแล้วคลิปนี้ยาวแล้ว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 โอเคแต่คลิปแล้วนะ
ดูก่อนดูก่อน บ๊ายบายค่ะ ไปซื้อเป๊ปซี่มาให้แม่กินเลย